สวัสดีค่ะ บัณฑิตทุกท่าน ทั้งน้องๆที่เป็นบัณฑิตเอง มหาบัณฑิต แล้วก็ดุษฎีบัณฑิต วันนี้คณะวิทยาศาสตร์ของเรามีความภูมิใจกับพวกเราทุกคนที่มาอยู่กันวันนี้ เส้นทางที่พวกเราอยู่ด้วยกันวันนี้ อาจารย์ บุคลากร พี่ๆน้องๆทุกคนร่วมกันยินดีกับพวกเรา ไม่ใช่เฉพาะในบริบทของคณะวิทยาศาสตร์ ครอบครัวเพื่อนฝูง ร่วมกันวันนี้วันพิเศษ อยากจะร่วมแสดงความยินดีให้ความภูมิใจที่พวกเราวันนี้ก้าวมาถึงตรงนี้ อะไรกันต่อ วันนี้เราจบแล้วเราจะไปเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะคะ บริบทของคณะวิทยาศาสตร์เราเราบอกว่าเราช่วยกันดูแลโลกใบนี้ ผ่านสิ่งที่บอกว่าเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เรามีมิติคอนเซปต์ที่เราช่วยกันนะคะ ดูแลโลก ผ่านลดการใช้ขยะพลาสติก หรือแม้แต่การ cut down ทำทุกอย่างให้มันเป็น low carbon เชื่อว่าพวกนี้จะติดตัวพวกเราไปเป็นบัณฑิตที่มีความห่วงใยเข้าใจเกี่ยวกับสังคมสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรมากยิ่งขึ้น ยังไงต่ออย่างที่เรียนร่วมแสดงความยินดีกับพวกเรา พวกเราคือความภูมิใจของคณะวิทยาศาสตร์ จบไปแล้วเติบโตแข็งแรงที่ไหน ยังไงก็ตามพวกเราเป็นส่วนหนึ่งของคณะวิทยาศาสตร์ มีอะไรไม่ได้หายไปไหน กลับมาเยี่ยมบ้านหลังนี้ เป็นส่วนหนึ่งของบ้านหลังนี้ ไปเติบโตประสบความสำเร็จที่ไหน บอกพวกเรามาคณะวิทยาศาสตร์ร่วมแสดงความยินดีกับพวกเราทุกคน ถ้าจะ up skill reskill lifelong learning คิดถึงพวกเราค่ะ up skill lifelong learning กลับมาบ้านหลังนี้ชีวิตเรายังอีกยาวไกล เติบโตร่วมกันนะคะ อาจารย์อีกครั้งหนึ่งร่วมแสดงความยินดีกับพวกเรา ชื่นชมพวกเรา พวกเราทุกคนคือความภูมิใจของคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ร่วมยินดีกับพวกเราค่ะ ยินดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ